สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรือนเมลอนนะครับสภาพอากาศช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับหรือว่าเป็นฤดูฝนนั่นเองทำให้ความชื้นในโรงเรือนเนี่ยค่อนข้างสูงเหมาะแก่การเกิดโรคซึ่งโรคที่เราเจอเนี่ยหลังจากที่เราเดินสำรวจในแปลงโรงเรือนเมลอนเนี่ยก็จะเป็นโรคโคนแตกยางไหลหรือว่าต้นแตกยางไหลนะครับเป็นเชื้อราดิดิเมลล่านะครับเป็นเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคโคนแตกยางไหลเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลักษณะอาการแล้วก็วิธีการป้องกันกำจัดโรคนี้ทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ลักษณะอาการของโรคต้นแตกยางไหลหรือว่าโคนแตกยางไหล จะพบที่บริเวณโคนต้นจะมีแผลฉ่ำน้ำเป็นยางเหนียวสีน้ำตาลแดงบริเวณโคนต้นลำต้นและก้านใบ เมื่อแผลแห้งแล้วจะเป็นจุดสีดำเล็กๆกระจายอยู่ทั่วบริเวณแผล สำหรับวิธีการป้องกันและควบคุมโรคโคนแตกยางไหลเราสามารถทำได้ก็คือ หนึ่ง หมั่นสำรวจแปลงปลูกเป็นประจำ สอง ใช้เมล็ดพันธุ์จากแหล่งที่น่าเชื่อถือและปลอดโรค สาม กำจัดเศษพืชที่เป็นโรคออกจากแปลงทันทีหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อลดการสะสมของโรค และ สี่ การใช้ไตรแถบซึ่งเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ใช้ในการป้องกันและควบคุมการเกิดโรคโคนแตกยางไหลซึ่งใช้ได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการคลุกเมล็ดก่อนปลูกการผสมกับวัสดุปลูกการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นและนำไปราดลงดินเพื่อป้องกันการเกิดโรค หากเกษตรกรท่านไหนมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างนี้อย่าลืมนะครับเจอโรคเจอเชื้อราให้นึกถึงไตแถบครับ